สวัสดีค่ะทุกคน เปิดคลิปมาแบบนี้คงจะเดากันได้ไม่ยาก ใช่แล้วค่ะ ตามหาร้านชุดนักเรียน ช่วงนี้เทรนด์สีน้ำตาลกำลังมาแรง ซาเวียก็เลยไม่อยากตกเทรนด์แต่สีน้ำตาลเขากับสีน้ำตาลเรามันต่างกันไง ร้านชื่อร้านทิป เป็นร้านขายเสื้อผ้าชุดนักเรียนนะคะ ของเยอะมาก ซาเวียก็งงๆมาก บอกไหนไม่เห็นมีรองเท้าเลย ดูพี่แกตื่นเต้นแบบไหนนะคะ ให้ภาพมันเล่าเรื่อง
ไม่อายเลยไม่เคยเข้าร้าน
นี่รองเท้านักเรียนเต็มเลย
อายมากๆเลย
ไม่ต้องอาย มาขนาดนี้แล้ว
ยางสีน้ำตาล น่าจะ42ครับ ตื่นเต้นเลย
แล้วเย็นนี้ไปเข้าแก๊งเลยปะ แก๊งพม่าที่เขาชอบเตะตะกร้อกันตอนเย็นอะ
วันอาทิตย์วันอาทิตย์
โอเควันอาทิตย์นะ
โอเคเลยนะเว้ย
เท่ไหม
โอเค ถ้าผมทำให้รองเท้านี้กลับมาดังผมจะเอาไปขายที่สเปน
ยูจะเป็นผู้นำแฟชั่น
ใช่ถ้าผมทำได้ผมจะทำให้ คนสเปนใช้เลย วันที่
เอาโอเคลอง
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ช่วยแนะนำและสานฝันให้ซาเวียนะคะ และนี่คือสีหน้าของผู้ชนะค่ะ ดีใจมากตามหาเจอสักที